ไม่เอาไม่เอานะเกรงใจ
เดิน
ไม่
สมุยสมุย
ใครได้ห้ามมันที
มึงห้ามมันหน่อยจารบีเถิดเทิงนะครับก็ช่วงนี้อะไรวะ
อ่ะไอ้กอนมึงอยู่ใกล้บ่อน้ำมึงไม่กลัวโดนถีบตกลงน้ำใช่ไหม
เอาขึ้นมาด้วยดีกว่าสนุกไปเยอะ
เกมของเราก็เทกระจาดวัดดวงวิธีการเราเหมือนเดิมเรามีป้ายอยู่ด้านหลังนะครับยี่สิบสี่แผ่นด้วยกันนะฮะด้านหลังป้ายประกอบไปด้วยยกเฉยๆแปดแผ่นป้ายนะครับยอยักษ์กอไก่เนี่ยยกแปดป้ายนะฮะยกแล้วยกอีกเนี่ยมีอยู่สี่ป้ายนะฮะอ่ายกแล้วยกด้วยสี่ป้ายยังสี่ป้ายยกแล้วยกเล่าสองป้ายแล้วก็ยกผิดอยู่สองป้ายเจ๊จะได้เลือกก่อน
ครับ
เลือกมาหนึ่งป้ายเลือกออกมาก็ถ้าเปิดเป็นคำว่าอะไร step ก็จะขึ้นไปโดยถ้าเปิดเจอคำว่ายกฝั่งตรงข้ามจะยกหนึ่ง step ถ้าออกมาเป็นยกแล้วยกอีกฝั่งตรงข้ามยกสอง step ออกมาเป็นยกแล้วยกด้วยทั้งสองฝั่งยกคนละหนึ่ง step
อ่า
ถ้าออกมาเป็นยังก็ยังไงก็ยัง
ยังยังยังไม่ยกยังไม่ยก
ก็คือไม่ยกเขาไม่ยกถ้าออกมาเป็นยกแล้วยกเล่าฝั่งตรงข้ามยกสาม step
อ่า
สุดท้ายถ้าออกมาเป็นยกผิดฝั่งตัวเองจะยกสอง step ผัดกันเลือกไปสลับกันเลือกเจ๊กับเก่งก็ผัดกันเลือกผัดกันไปผัดกันมาผัดกันไปผัดกันมาใครก็แล้วแต่ถึงแปดขั้นก่อนก็ลงไปคุยกัน
ลง
เดี๋ยวก็จะรู้
ไปคุยกับน้ำเลย
เดี๋ยวก็รู้ว่าถ้าเก่งโลกอ่ะยังยังจะหล่ออยู่ไหม
โอ้โห
เจ๊อยากแฉไหมฮะ
จะหล่อยังอยู่ไหมนะครับเจ๊ครับได้ข่าวว่ามารายการจาระบีเนี่ยคุณตกตลอดนะฮะ
ตายตายแล้ว
ยังยังจำได้อีกหรือ
เขาจำได้
โอ้ยตายจริงเล่นเงินรางวัลนะครับผมถ้าเกิดว่าเจ๊นะครับรอดมาได้แบบมียกสลับไปมานะครับฝั่งตัวเองยกบ้างฝั่งกิ่งยกบ้างแต่ถ้าทำกิ่งตกน้ำได้นะเจ๊ชนะจะได้เงินจากบรีสไปห้าหมื่นบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีเดียวกันแต่ถ้าเป็นเจ๊ล่วงลงมาห้าหมื่นจะเหลือแค่หนึ่งหมื่นแต่ถ้าเจ๊ยกยกยกแจ็คพอตผมก็แตกห้าพัน
นะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
แม่มีแต่ได้กับได้จริง
ๆมีแต่ได้อย่างน้อยวันนี้เจ๊ได้อะไรกลับบ้านแน่แต่ถ้าจะให้ดีถ้าเก่งยกอยู่ฝั่งเดียว Breeze Excel มอบไปเลยหนึ่งแสน
หนึ่งแสน
Breeze Excel แค่ช้อนเดียวปกป้องคุณจากเชื้อโรค วอ Asian Delight สาคูแคนตาลูปใหม่ลองเลยอร่อยกับสามรสใหม่วอ Asian Delight
New Hilux Revo Z Edition
ให้ Grab ส่งอาหารให้ Philips Air Fryer อุ่นทุกจานให้ปลอดภัยจาก Philips ครัวไทยต้องไฟแรงใช้เตาแก๊สและเครื่องดูดควันลัคกี้เฟรม ชุดเครื่องนอนซาติน เบอร์ดี้ ทรี in วัน เอสเปรสโซ่ใหม่กาแฟเน้นน้ำตาลน้อยลงต้องลอง ยาดมตราโป๊ยเซียน รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า ก๊อกน้ำซันว่าซันว่าทองเหลืองทนไม่เป็นสนิม วาสลีนพลัง anti-bac ช่วยปกป้องพร้อมดูแลผิว ป๊อกกี้โฮซัมส่งต่อรสชาติที่ลงตัวของสิ่งดีๆจากกุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว เป๊ปซี่แม็กซ์เต็มที่กับสิ่งที่ใช่อร่อยซ่าเต็มที่ไม่มีน้ำตาล สมูทอีครีมช่วยลบเลือนรอยแผลเป็นเป็นได้ก็หายได้ เก่งสุดเรื่องล้างคราบหนักซันไลท์แพลตินัมสูตรใหม่ สบู่และเจลอาบน้ำสมุนไพรดอกบัวคู่ เซรั่มลำไยจุฬาเฮิร์บเรื่องฝ้าไม่ต้องกลัวจุฬาเฮิร์บ New Normal ชีวิตวิถีใหม่เภสัชบอดี้ไวท์เทนิ่งโลชั่น ทิฟฟี่ยาบรรเทาอาการหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สนับสนุนโดยไก่ทอด เค เอฟ ซี โบตันชุ่มคอไม่เหมือนใคร Ultimate Film ฟิล์มเซรามิกติดรถยนต์กันร้อนเย็นเร็วต้อง Ultimate Film ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ทิพยประกันชีวิตพลังที่เคียงข้างคุณตลอดไป โซดาร็อกเมลเทนแก้วไหนก็เข้ากันเย็นนี้ซะหน่อยไหม
ป้ายแรกอะไรดี
อะไรเนี่ย
อัลติเมทอัลติเมทยกแล้วยก
เอามาดูกัน
แล้วยกเล่า
โอ้โหดูโอ้โหกาวนะเลยเหรอ
โห
เอาสามเลยว่ะ
เฮ้ยอันติเมท อันติเมทยกผิด
เออ
ไม่รู้นะ
เราก็อย่าพูดเป็นลางเอามาดู เก่งอันนี้เปิดให้เก่งด้วยว่าเก่งจะโดนกี่ขั้นนะมาดูนะครับเอามาเป็นเชื่อ
ยกแล้วยกอ้าว
อ้าว
อ้าว
เสมอด้วยกัน
หนึ่งหนึ่งแสนไปแล้ว
ปล่อยมือแล้ว
ปล่อยทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันไปได้นะขั้นแรกอ่ะ
สบายจังเลย
ลองขึ้นมาลองขึ้นมาลองขึ้นมาหน่อยลองขึ้นมา
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ก็ว่าไงนะก็ว่าไงนะ
มือพนมมือ
อ่า
Happy
Happy birthday
ยัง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 
เอายังเหรอ
ยังขั้นเดียว
ยังไม่ใกล้เลยหลับสบายฮะ
อะไรดีเจ๊จะโดนเท่าไหร่อะฮะ
อายก
นี่มันใส่ยกแล้วยกด้วยหมดเลยป่ะเนี่ย
คือถ้าถ้าออกเสมอกันเนี่ย ในกรณีนั้นถ้าออกเสมอกันมันจะได้หมื่นเดียว เพราะถือว่าล่วงล่วงไปด้วย แต่ก็ทำเขาล่วงเหมือนกันมันจะได้แค่หมื่นเดียว
โย
ทีนี้นะผมเราเพิ่มวัตถุดิบไปคือ
เอาแล้วแกงกูแล้ว
น้ำตาลพริกเกลือนะผมเหยาะเหยาะไป
อย่าให้ถึงวันที่มึงได้ขึ้นมา
ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
หนึ่งสองสามปั๊บ
เอ้ารอเลยล่ะปล่อยมือแล้วโย
โย
ปล่อยทำไมแล้ว
กูจะคอยรอ ดูตอนมึงปล่อยมือ
ปากหมุนจังเว้ย
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งเหลือขั้นหนึ่งเหลือขั้นหนึ่งโย
โย
สามอันนี้ขั้นสาม
อันนี้ขั้นนี้กำลังยกอยู่
ขั้นที่สี่แล้วขั้นที่สี่แล้ว
แขนกูนี่เสียความแค้น
สไลด์
ตันไล
เจ๊จะโดนกี่ขั้นนะครับ
มาแล้วจ้าตันไลหนึ่งสอง ยกเอา
เอาแล้ว โย
แบบว่า
ไอ้เปิด
กุ้มเลยกู
กูว่าพี่เด็กอะหมายหัวไอ้กอนนั่นแหละหมายหมายหัวไอ้กอนไปมันก็แบบแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนี่นี่เอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวพูดหลักเนี่ย
ตอนเก่งเปิดมาทำไมมันมีผลด้วยอะ ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย
โอ้โหผมอยู่สูงกว่า
กุยโกะ
เอามาเป็น
ยก
เอายกธรรมดา
ยกเฉยๆยกเฉย
โอ้พี่เก่งครับขอให้โชคดีนะพี่โย
โย
เอาละตอนนี้เริ่มก่อกันเต็มที่เลย
เอ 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 โอ
ขาเขาแข็งแรงมากครับดูเส้นเลือดเขาครับซูมครับ
อย่าซูมนาน อ่าว
วอ
ๆเอามาเลยไอ้ตะกี้บอลนะครับยกอะไรออกมาเป็นปัชเชอร์
ยกแล้วยกแล้ว
เอา
เสมอ
ครับผมอยากเกาะผมอยากให้เจ๊นะฮะ เกาะใช้พลังขาที่ตัวเองมีนะครับ
อะไรก็ได้ยกเร็วๆกูจะล่วงเหมือนกัน
ให้เรียบร้อย จิกลงไปแล้วแล้วยกไปยกไปยกไป
ยกยก
ถ้าทีวีญี่ปุ่น
เก่งใจร้าย
ผู้ชมครับ
โอ้โหเมื่อยแล้ว
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งไปต่อเลย
เส้นเลือดขาของแต่ละคนนะครับ
อันสองยกคือ
ดูครับเส้นเลือดขาของแต่ละคนนั้นช่างเย้ายวนใจเหลือเกิน
โอ้โหขึ้นขนาดนี้เส้นเลือดคอแล้ว
เดี๋ยวผมใช้คำว่าเย้ายวนใจขั้นสามยก
บ้าไม่ใช่เส้นเลือดคอหรอกปรสิตเกาะ
เดี๋ยวเท่ากับตอนนี้ หกต่อหกเท่าเลยเหรอ
ครับผมตอนนี้หกเท่าแล้วได้หมายความว่า
เอา
มีเสียวแหละหลังจากนี้มีเสียวแหละ
สมูทเอ
สมูทอี
สมูทอี
สมูทอีนะครับยกอะไรดีไป
หนึ่งสอง
เอามาเป็น
ยก
ธรรมดาย กโอ้ยยื้ออีก
ธรรมดาธรรมดา
ยื้อว่ะ
เย้
อีกสิบองศา
โอ้โห
เอาละครับดูทีวีแชมเปี้ยนครับตอนนี้นะครับให้คุณอยากให้คุณดูต้นขาเขาเหลือเกิน
อ่ะดูไว้เข้าไป
ขนาดนี้ก็ซาสึเกะเลยไหม
ซาสึเกะแล้ว
อ่า
อันไหนดี
ลัคกี้เฟรม
อาจจะตัดสินเลยเอามาดูลัคกี้เฟรมนะครับเป็นหนึ่งสองสาม ยกธรรมดา
เฮ้ยครับอดทนเอาไว้เดี๋ยวข้างล่างมียานวดนะโย โย
ย
ยก อีก
เจ็ดเจ็ดเท่าเฮ้ย
นี่นะครับขาของนักกีฬาเป็นอย่างนี้แหละ
คุณเออคุณคุณคิมูจิฮะเป็นไงบ้างตอนนี้
ไม่มีไม่หนึ่ง
ถ้าถ้าคุณนึกถ้าคุณนึกไม่ออกนะครับว่าอ่าสมรักคำสิงครับวิ่งออกไปวิ่งแล้วเป็นยังไงนะครับดูขาของเขา
คนจะได้ห้าหมื่นถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะอัฟฟิลิป
ฟิลิปส์ใบนี้ถ้าออกมาเป็นยก ยกแล้วยกอีกยกแล้วยกเล่าเจ๊รับไปห้าหมื่น ถ้าออกมาเป็นยังเล่นต่อถ้าออกยกผิดหรือยกแล้วยกด้วยได้หมื่นเดียว แต่ถ้าออกยกแล้วยกด้วยเจ๊ไม่ได้ร่วมคนเดียวไอ้เก่งร่วมด้วย
ออกมาเป็น
ล่วงคู่
กูจะล่วงแล้ว
จะเป็นจะเป็น จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าจะล่วงคู่หรือเปล่าเอามาเป็นมาเชิญ ธรรมดาเอาเก่งไม่รอดว่ะ
แม่บทสวดของเรา
ยก พูดพูดเสร็จปุ๊บปล่อยมือเลยยกปล่อยเลย
บายบาย
ได้ลงสักที
ไม่ไหวแล้ว เอาทีลงก่อน
อ่าโทษทีครับแม่คุณจินถ้าใครโดนแป้งแล้ว
ไม่มีอ่ะ
จะบรรเลงอะไร
ช่วยด้วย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 
เออเราลงแล้วเอาลงแล้วเอาลงแล้วเอาลงแล้ว
เออ ลงแล้ววันวันนี้นะครับเจสชนะไปนะฮะสูสีคู่ขี้มาก
สงสารจังเลยเก่ง
อ่ะโดดลงมาเลย
เขาลงมาแล้ว เขาลงมาแล้ว
ลงมาแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรหรอก
เอาวันวันนี้นะครับ
ยังรออยู่ ยังรออยู่
บรีสเซลนะครับแค่ช้อนเดียวปกป้องคุณจากเชื้อโรคมอบนะฮะเงินให้เจ๊ไปเลยครับห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
อ้าววันนี้ขอบคุณมากมาร่วมรายการกับเราแล้วเจ๊เชียร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราทั้งหมดลาไปก่อนสนุกสนานกันแบบนี้กับจารบีที่เถิดเทิงขอบคุณรอยัลทิชเชอร์แบนนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ